ปัญหาแรงงานไทยผิดกฎหมายในประเทศมาเลเซียเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งรัฐบาลพยายามผลักดันแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้จัดทำข้อเสนอให้รัฐบาลเพื่อพิจารณากำหนดเป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหาแรงงานไทยในมาเลเซีย สำหรับเรื่องเร่งด่วนที่ได้นำเสนอให้ภาครัฐเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาแรงงานไทยผิดกฎหมายในมาเลเซีย คือการอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปทำงาน เช่น การให้ร้านค้าสามารถประกอบกิจการได้ถูกต้องตามกฎหมาย การออกพาสปอร์ต การออก Work Permit หรือใบอนุญาตทำงาน เพื่อประกอบธุรกิจในประเทศมาเลเซีย และแรงงานที่ไปทำงานในร้านอาหาร ให้สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งข้อดีของการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั้น แรงงานจะได้รับสิทธิประโยชน์ ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานของประเทศปลายทาง ไม่ต้องทำงานแบบหลบซ่อน ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้าง และที่สำคัญได้รับการคุ้มครองในเรื่องค่าจ้างอย่างเป็นธรรม โดยทางสอบต.ยังคงดูแลแรงงานไทยในมาเลเซียอย่างต่อเนื่อง พร้อมลงพื้นที่สำรวจ พูดคุย และสร้างความเข้าใจแก่กลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารในรัฐต่างๆของประเทศมาเลเซีย เพื่อเข้าไปช่วยเหลือแรงงานต้มยำกุ้ง รวมถึงจัดทำข้อเสนอเพื่อเป็นการจัดระเบียบแรงงานให้สามารถเข้าสู่ระบบ และได้รับการดูแลตามกฎหมายแรงงาน พร้อมสร้างความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งประชาชนอย่างแน่นอน ซึ่งเมื่อทางรัฐบาลสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้สำเร็จแล้ว กลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารและแรงงานทั้งหมดจะได้เป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถได้รับสิทธิตามกฎหมายมากมาย ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาแรงงานไทยในมาเลเซียให้มีประสิทธิภาพ และสร้างโอกาส สร้างความมั่นคงให้กับประชาชน ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานไทยให้ดีขึ้น